ความดันโลหิตสูงร่วมกับการตั้งครรภ์ส่วนใหญ่จะเกิดในคนท้องกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ตั้งครรภ์วัยรุ่นก็คือตั้งครรภ์ก่อนอายุ 20 ปี กลุ่มนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ได้ และกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มคุณแม่ตั้งครรภ์ที่อายุ 35 ปีขึ้นไป หรือว่า elderly pregnancy ค่ะ กลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงร่วมกับการตั้งครรภ์ได้ แต่กลุ่มที่ไม่พูดถึงนะคะ ตั้งครรภ์ขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ แต่โอกาสจะน้อยหรือว่าเสี่ยงน้อยกว่ากลุ่มแรกที่โค้ชพูดมาเมื่อกี้ค่ะ สิ่งที่เราจะประเมินได้นะคะ ว่าคุณแม่มีความดันโลหิตสูงร่วมกับการตั้งครรภ์หรือเปล่า อย่างแรกเลยนะคะ เมื่อเราไปฝากครรภ์เราจะได้การชั่งน้ำหนักวัดความดันใช่ไหมคะ สิ่งนี้นะคะจะเป็นตัวประเมินเบื้องต้นเลยนะคะ ว่าความดันโลหิตของคุณแม่เนี่ยคนท้องเนี่ยปกติหรือเปล่าคำว่าปกติคือความดันโลหิตจะมี 2 ตัวนะคะ ตัวบนไม่ควรจะมากกว่า 130 มิลลิเมตรประหลอด ส่วนตัวล่างไม่ควรที่จะมากกว่า 90 มิลลิเมตรประหลอด หากวัดแล้วความดันนะคะมากกว่า 130 ส่วน 90 มิลลิเมตรประหลอด ให้คุณแม่นั่งพักสักประมาณ 15-20 นาที แล้วมาวัดซ้ำ ถ้าวัดซ้ำแล้วความดันยังมากกว่า 130 ส่วน 90 มิลลิเมตรประหลอด ก็มีความเสี่ยงหรือโอกาสที่จะเป็นความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์นะคะ นอกจากความดันแล้วก็ดูเรื่องของน้ำหนักด้วย บางคนน้ำหนักขึ้นเยอะ หรือว่าเริ่มตั้งครรภ์ BMI ก็เยอะแล้วก็มีความเสี่ยงเช่นกันที่จะเป็นความดันโลหิตสูงร่วมกับการตั้งครรภ์ค่ะ ส่วนตัวที่ 3 คือการตรวจโปรตีนอัลบูมินในปัสสาวะนะคะ ว่ามีโปรตีนอัลบูมินรั่วไหมในปัสสาวะที่เราจะได้จุ่มแถบนะคะ ที่มี 2 แถบหรือ 4 แถบก็แล้วแต่นะ แถบแรกก็คือจะดูว่ามีโปรตีนรั่วไหม ถ้ามีโปรตีนรั่วตั้งแต่+1ขึ้นไป อันนี้ให้ถือว่ามีภาวะเสี่ยงนะคะสำหรับโปรตีนหรือว่าไข่ขาวรั่วในปัสสาวะ แล้วก็สิ่งที่จะประเมินอีกต่อมาคือเรื่องของการบวมมีภาวะบวมเกิดขึ้นไหม แล้วก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วยไหม เช่นมีการปวดศีรษะ ตาพร่ามัวจุกแน่นลิ้นปี่หรือไม่ ถ้าอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นการที่รุนแรงแล้วนะคะ ถ้ามีการปวดศีรษะ ตาพร่ามัวจุกแน่นลิ้นปี่ ถือว่าเป็นความดันโลหิตที่รุนแรงเกิดขึ้นร่วมกับการตั้งครรภ์ ถ้าจะประเมินเบื้องต้นจริงๆ ก็คือดูจากเรื่องของความดันดูจากเรื่องของโปรตีนอัลบูมินนะคะ หรือว่าตรวจโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวประเมินหรือว่าคัดกรองเบื้องต้น นอกจากนั้นก็เป็นการเรื่องของการตรวจเลือดนะคะ ดูการทำงานของตับนะคะ ดูการทำงานของไตอื่นๆร่วมด้วย แล้วก็คุณแม่ก็ต้องสังเกตอาการบวมของตัวเองร่วมด้วย หากคุณแม่โดนวินิจฉัยว่าเป็นความดันโลหิตสูงร่วมกับการตั้งครรภ์ ถือว่าคุณแม่อยู่ในคลินิกเสี่ยงอยู่ในภาวะเสี่ยงนะคะ จะต้องฝากครรภ์ถี่ขึ้นอาจจะต้องไปวัดความดันทุกวันหรือว่าทุกสัปดาห์ที่สถานบริการสถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะคุณแม่ต้องช่วยกันนะคะในการที่จะดูแลตัวเอง นัดฝากครรภ์ถี่ขึ้นเพื่อตรวจสุขภาพทารกในครรภ์ยิ่งอายุครรภ์มากขึ้นนะคะความเสี่ยงที่ความดันจะมากขึ้น ความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะความดันโลหิต สูงชนิดรุนแรงมากขึ้น โอกาสที่จะเกิดภาวะชักอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษ หากคุณแม่มีความดันโลหิตสูงมากๆนะโอกาสชักโอกาสที่ทารกในครรภ์และคุณแม่ตั้งครรภ์จะเสียชีวิตเนี่ยมีได้สูงเลยบางคนนะคะอายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนดคลอดเลย ก็ต้อง สิ้นสุดการตั้งครรภ์ก่อน จะต้องนำทารกออกมาเลี้ยงข้างนอกก่อน อาจจะต้องผ่าคลอดก่อนอะไรประมาณนี้ ซึ่งคุณหมอจะเป็นคนพิจารณาดูให้อีกทีนึง เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่เป็นความดันโลหิตสูงร่วมกับการตั้งครรภ์ต้องดูแลตัวเองให้ดี ฝากครรภ์ให้ดี อายุครรภ์7 เดือนแล้วก็ต้องนับลูกดิ้นดีๆ เพราะมีความเสี่ยงที่ทารกในครรภ์จะขาดออกซิเจนได้นั่นเองค่ะ